ในช่วงที่ผ่านมาเนาะมันเป็นโควิดแล้วอันนี้เป็นครั้งแรกที่ในช่วงที่ผ่านมาก็คือจัดทั้งหมดสามเฟสก็ตีประมาณเดือนครึ่งอะไรเงี้ยแต่ละเฟสก็จะไม่เหมือนกันจริงๆอ่ะคนที่จะตั้งใจไปดูงานมันแบ่งได้หลายแบบเนาะคนที่ไปดูถ้าเราตั้งใจที่จะแค่ไป observe เฉยๆว่าเอ้ยกวางโจวเป็นอะไรไม่ได้มีจุดประสงค์มากไปเฟสไหนก็ได้ก็แค่ไปดูเฉยๆแต่จะบอกว่าพวกเนี้ยด้วยความมันเยอะและปริมาณมหาศาลเราเดินวันเดียวไม่หมด
ใช่ก็คือเหมือนไปไปเยี่ยมชม
<laughs> เราต้องทำการบ้านไปว่าเราอยากไปดูอะไรมันเยอะมันใหญ่แล้วมันแบบมันหนึ่งบูธเราก็ต้องใช้เวลาในการถาม
อ่า เพราะว่าใหญ่มาก
detail ถ้าสมมติว่าต้องการเท่านี้ส่งได้เท่าไหร่ contact หรือคุย detail ค่อนข้างเยอะก็เป็นความรู้ใหม่เพราะเพิ่งไปปีแรกแล้วเหมือนแบบปกติจะเห็นคนที่ไปก่อนแล้วก็ทำการบ้านไปเนาะว่าเออคนที่ไปก่อนคือก็เตรียมตัวเรื่องไหนบ้างสิ่งหนึ่งที่เขาจะบอกเลยว่าบัตรเนี้ยมันอยู่ได้หลายปีเราสามารถเอาบัตรเก่าเข้าซ้ำได้อย่างรอบเนี้ยไปเราจ่ายหลักพันใช่ไหมแต่ว่าเราได้เข้าแบบสี่สิบปีเลยซึ่งปกติมันจะวนทุกปีอยู่แล้ว
แล้วทุกๆปีอะแต่ละเฟสเป็นเหมือนกันทุกปีไหม
ไม่เหมือน
ก็คือต้องศึกษา